สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ ยี่สิบสี่ ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบ กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สองศูนย์ จากริยาดมาเลสครับยิงจุดโทษเข้าไปแล้วก็ปิดท้ายด้วยเควินเดอบรอยน์ นอริชซิตี้วันนี้เสมอกับคริสตัลพาเลซไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากตีมูปุกกี้ฮะแต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากวินเฟรดซาฮาสเปอร์ครับวันนี้แพ้คาบ้านให้กับซาอุตันไป สองสาม ครับเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากแยมไปได้เลยครับยิงเข้าประตูตัวเองไปแล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากซอนเฮิงมินฮะส่วนทีมเยือนได้ สาม ประตูจากอามาโดบอลคาโมเมดเอลยูเนซี่และก็เชอดัมนะฮะแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นแอสตันวิลล่าวันนี้เปิดบ้านเสมอกับลีดยูไนเต็ดไป สามสาม ฮะเจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วก็จากคอบแรมซี่เหมา สอง ประตูนะฮะในขณะที่ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากแดเนียลเจมส์ครับยิง สอง ประตูเช่นกันแล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากเดโก้ยอเรนเต้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ยังนำไปจ่าฝูงฮะแต้มเก็บไปถึง หกสิบ คะแนนแล้ว อันดับสองลิเวอร์พูลมี สี่สิบแปด อันดับสามเชลซี สี่สิบเจ็ด อันดับสี่เวสต์แฮม สี่สิบ อันดับห้าแมนยูมี สามสิบเก้า อันดับหกกับเจ็ดเป็นอาร์เซนอลกับสเปอร์มีทีมละ สามสิบหก อันดับแปดวูฟมี สามสิบสี่ อันดับเก้าไบรตันเก็บไป สามสิบ อันดับสิบเซาแธมป์ตันมี ยี่สิบแปด อันดับสิบเอ็ดแอสตันวิลล่า ยี่สิบเจ็ด อันดับสิบสองเลสเตอร์มี ยี่สิบหก อันดับสิบสามคริสตัลพาเลซ ยี่สิบห้าอันดับสิบสี่กับสิบห้าเป็นเบรนท์ฟอร์ดกับลีดมีทีมละ ยี่สิบสาม อันดับสิบหกเอเวอร์ตันมี สิบเก้า อันดับสิบเจ็ดนิวคาสเซิลมีอยู่ สิบแปด ในขณะที่โซนตกชั้นครับอันดับสิบแปดนอริช สิบเจ็ด อันดับสิบเก้าวัตฟอร์ดมี สิบห้า และอันดับสุดท้ายเบอร์ลี่มี สิบสี่ ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป สิบหก ประตู แต่เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะมีอีกสองคู่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเลสเตอร์แล้วก็วูฟจะเจอกับอาร์เซนอล